สวัสดีครับทุกคน ในวิดีโอครั้งนี้ผมจะมาสอนในส่วนวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้ออสมการ ก็อสมการนั้นก็คือประพจน์ที่ใช้เปรียบเทียบจำนวนจริง2จำนวนนะครับ โดยการเปรียบเทียบนี้เราก็จะมีเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบดังนี้นะครับ ก็คือ มากกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับ และไม่เท่ากับครับ ซึ่งความจริงแล้วเครื่องหมายเปรียบเทียบยังมีมากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่มากกว่า มากกว่ามากๆ เป็นต้นครับ แต่ณตอนนี้เราจะยังสนใจเครื่องหมายเปรียบเทียบ 5 อันแรกก่อนนะครับ ซึ่งวิธีสังเกตอสมการนั้น เราก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆ ด้วยการมองหาสมการที่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ แต่เป็นเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการแก้อสมการนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้สมบัติของอสมการก่อนนะครับ ก็อสมการนั้นเมื่อเราดำเนินการด้วยการบวก ลบ คูณ หรือหาร ตัวเครื่องหมายของการเปรียบเทียบนี้จะยังเป็นเครื่องหมายเดิมนะครับ อย่างเช่นเรามีอสมการ x บวก2มากกว่า5นะครับ เราสามารถทำการย้ายเลข2ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา โดยที่เครื่องหมายการเปรียบเทียบมากกว่านั้นจะยังคงไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะได้เป็น x มากกว่า5ลบ2โดยฝั่งขวา5ลบ2ก็จะได้3ทำให้เราได้อสมการสุดท้ายเป็น x มากกว่า3นั่นเองครับ แต่สมบัตินี้ก็มีข้อยกเว้นครับ นั่นคือถ้าเราดำเนินการคูณหรือการหารด้วยจำนวนที่มีค่าติดลบ เราจะต้องทำการกลับเครื่องหมายของการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นมากกว่าเราก็จะกลับให้เป็นน้อยกว่านะครับ ส่วนถ้าเป็นน้อยกว่าเราก็จะกลับให้เป็นมากกว่าครับ ส่วนเครื่องหมายไม่เท่ากับนั้น เราก็จะยังคงไว้เหมือนเดิมครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมเราต้องทำการกลับเครื่องหมายนั้น ผมก็ขอสมมติตัวอย่างนะครับ เป็นอสมการ1มีค่าน้อยกว่า9นะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่าอสมการนี้จริงใช่ไหมครับ ถ้าเราทำการย้าย1ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา และทำการย้ายเลข9จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะครับ เราจะได้เป็นลบ9มีค่าน้อยกว่าลบ1นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเส้นจำนวนจริงครับ เพราะค่าที่ยิ่งติดลบมากก็จะยิ่งมีค่าน้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเรากลับให้เลข1ยังอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ส่วนเลข9ยังคงอยู่ฝั่งขวา เราจะพบว่ามันจะเปรียบเสมือนกับการที่เราเอาอสมการ1น้อยกว่า9มาคูณด้วยลบ1ทั้งอสมการนะครับ นี่จึงเป็นที่มาที่เมื่อเราดำเนินการการคูณ หรือการหารด้วยจำนวนติดลบกับอสมการ เราจะต้องกลับเครื่องหมายการเปรียบเทียบนะครับ ก็ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้อสมการกันนะครับ ก็เริ่มจากการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวก่อนนะครับ ก็สำหรับอสมการประเภทนี้ เราก็ทำการแก้เหมือนกับเรากำลังแก้สมการปกติได้เลยครับ เพียงแค่ว่าถ้าเราดำเนินการการคูณหรือการหารด้วยจำนวนที่มีค่าติดลบนะครับ ก็อย่าลืมกลับเครื่องหมายเปรียบเทียบด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างนะครับ สมมุติเรามีอสมการ2ลบ 7x มีค่ามากกว่า 9 นะครับ ก็สำหรับการแก้อสมการนี้นะครับ เราก็จะทำการเริ่มจากการย้ายเลข 2 จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ เราจะได้เป็นลบ 7x มากกว่า9ลบ2ซึ่ง9ลบ2ก็จะเท่ากับ 7 ครับ จากนั้นเราก็จะทำการย้ายเลขลบ7ไปหารที่ฝั่งขวานะครับ และเนื่องจากว่าเราดำเนินการหารด้วยเลขลบ7ซึ่งเป็นค่าติดลบนะครับ ฉะนั้นเราต้องทำการกลับเครื่องหมายด้วยครับ เราจะได้อสมการเป็น x น้อยกว่า 7 หารด้วยลบ7นะครับ ซึ่ง 7 หารด้วยลบ7นี้เราจะได้เป็นลบ1นะครับ ทำให้คำตอบของอสมการนี้ก็คือ x มีค่าน้อยกว่าลบ1นั่นเองครับ ก็สำหรับวิธีการแก้สมการประเภทต่อไปนะครับ ก็คือการแก้อสมการพหุนามนะครับ ก็สำหรับการแก้อสมการนี้ เราก็จะใช้วิธีเดียวกับวิธีการแก้สมการพหุนามทั่วไปได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าตอนที่เรามาถึงช่วงที่เราแยกตัวประกอบนะครับ เราจะหาเซตคำตอบผ่านการพิจารณาเป็นช่วงๆผ่านเส้นจำนวนจริงครับ ก็สมมตินะครับ เมื่อเราทำการแยกตัวประกอบจนเราได้เป็นในวงเล็บ x ลบ a คูณในวงเล็บ x ลบ b คูณกับในวงเล็บ x ลบ c มากกว่า 0 นะครับ และเราจะกำหนดให้ค่า a จะน้อยกว่า b และค่า b จะน้อยกว่า c นะครับ ก็สำหรับการแก้อสมการต่อไปนี้ เราก็จะพิจารณาหาเซตคำตอบ โดยเริ่มจากการลากเส้นจำนวนจริง โดยที่เราจะระบุค่า x ที่ x เท่ากับ a b และ c ไว้นะครับ เพราะค่าเหล่านี้จะทำให้นิพจน์เท่ากับ 0 เหมือนกับตอนที่เราแก้สมการพหุนามครับ และเนื่องจากว่าเป็นอสมการซึ่งเป็นการเปรียบเทียบจำนวน ค่า x ที่เป็นคำตอบของอสมการนี้จะไม่ได้มีเพียงตัวเดียวนะครับ แต่จะเป็นช่วง เราจึงต้องใช้ความรู้เรื่องช่วงจำนวนจริงมาช่วยคิดนะครับ ก็สำหรับขีดบนเส้นจำนวนนี้ นอกจากจะเป็นการบอกว่าค่า x ที่ตำแหน่งนี้จะทำให้นิพจน์เป็น0แล้ว ก็ยังเป็นตัวกำหนดขอบเขตของช่วงจำนวนจริง ซึ่งเป็นคำตอบของอสมการด้วยครับ โดยเราจะทำการพิจารณาเป็นช่วงๆนะครับว่าในแต่ละช่วงจำนวนจริง ช่วงไหนที่ทำให้อสมการเป็นจริงบ้าง ก็สมมตินะครับ เราทำการสนใจในช่วงที่ค่า x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b นะครับ เนื่องจากว่าค่า x ในช่วงนี้จะมีค่ามากกว่า a นะครับทำให้พจน์ x ลบ a นั้นจะมีค่าเป็นบวกครับ ส่วนพจน์ x ลบ b นั้น เนื่องจากว่าค่า x ในช่วงนี้มีค่าน้อยกว่า b ฉะนั้นนิพจน์นี้จะได้ติดลบครับ และแน่นอนครับ เนื่องจากว่าค่า x นี้มีค่าน้อยกว่า b จึงน้อยกว่า c ตาม ในพจน์ x ลบ c นี้จึงได้เป็นค่าลบเช่นกันครับ เมื่อเราทำการพิจารณาเครื่องหมายบวกลบนี้นะครับ เราจะพบว่าตัวเลขซึ่งมีค่าบวกคูณกับตัวเลขซึ่งมีค่าลบ และคูณกับตัวเลขซึ่งมีค่าลบนี้ เราจะได้เป็นค่าบวกนะครับ ซึ่งมากกว่า 0 เสมอ และเนื่องจากว่าอสมการนี้ใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับ ซึ่งเป็นการบังคับไม่ให้นิพจน์ฝั่งซ้ายนั้นเท่ากับ 0 เมื่อเราทำการลากเส้นบนเส้นจำนวนจริงนี้ ตรงขีดที่ค่า x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b นั้นต้องเป็นจุดกลวงนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราจะไม่นับรวมค่าที่ x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b ครับทำให้ในช่วงที่ x อยู่ระหว่าง a กับ b นั้นเป็นจริงครับ
ด้วยแนวคิดนี้เราก็จะมีเทคนิคลัดในการหาคำตอบของอสมการพหุนามครับ ก็สำหรับวิธีของเทคนิคนี้นะครับ
หลังจากที่เราทำการแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว เราก็เริ่มจากการขีดเส้นจำนวนจริงครับ เราก็ทำการลงค่าที่ x เท่ากับตัวประกอบนั้นๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการลงเครื่องหมายบวกลบในแต่ละช่วงนะครับ โดยช่วงฝั่งขวาสุดก็คือช่วงค่าสุดท้ายของฝั่งขวาไปถึง infinity นะครับ เราจะทำการลงเครื่องหมายบวกไว้ แล้วในช่วงที่ติดกันทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะลงเป็นเครื่องหมายลบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการลงเครื่องหมายบวกลบไปตามลำดับสลับกันไปนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาพิจารณาเครื่องหมายเปรียบเทียบของอสมการนะครับ โดยถ้าเราพบว่าอสมการนี้ใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับ เราก็จะทำการขีดเส้น ซึ่งแทนช่วงจำนวนจริง ซึ่งเป็นคำตอบของอสมการนี้ บนช่วงที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพบว่าอสมการใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบเป็นน้อยกว่า เราก็จะทำการขีดเส้น ซึ่งแทนช่วงจำนวนจริงของคำตอบของอสมการนี้ บนช่วงที่มีเครื่องหมายลบครับ โดยถ้าเราพบว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ หรือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราก็จะต้องทำการรวมค่า x ที่ขีดของตัวประกอบนั้นด้วยนะครับ ด้วยการใส่จุดทึบบนค่า x ที่ขีดนั้นๆครับ
ก็สำหรับการแก้อสมการพหุนามนั้น ก็ยังมีกรณีแยกย่อยเพิ่มเติมอีกนะครับ ผมก็ขอเริ่มจากกรณีแรก ถ้าเราเจอตัวประกอบที่มีค่าเดียวกันนะครับ
ตอนที่เราทำการขีดค่า x ที่ตัวประกอบนั้นบนเส้นจำนวนจริง เราจะต้องทำการขีดค่าที่ซ้ำนี้ลงบนเส้นจำนวนจริงเพิ่มด้วยนะครับ ก็สมมติตัวอย่างนะครับ สมมติเรามีอสมการเป็นในวงเล็บ x ลบ1คูณกับในวงเล็บ2ลบ x ลบ x กำลัง2มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เราก็จะเริ่มจากการแก้แบบสมการพหุนามปกติก่อนนะครับ เราจะพบว่า2ลบ x ลบ x กำลัง2นี้ เราสามารถทำการดึงตัวร่วมลบ1ออกมาได้นะครับ เราจะได้เป็นลบ1คูณในวงเล็บ x กำลัง2บวก x ลบ2นะครับ ซึ่งเราก็ทำการแยกตัวประกอบได้เป็นติดลบในวงเล็บ x ลบ1คูณกับ x บวก2นะครับทำให้อสมการนี้เราได้เป็น ลบในวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2คูณในวงเล็บ x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เนื่องจากว่าฝั่งซ้ายนี้มีเครื่องหมายลบ
ซึ่งแท้จริงคือค่าลบ1คูณกับนิพจน์ฝั่งซ้ายครับ เราจึงสามารถทำการย้ายค่าลบ1นี้
ไปหารฝั่งขวาได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ
เนื่องจากว่าเราทำการดำเนินการหารกับค่าลบ1ซึ่งเป็นค่าที่ติดลบนะครับ
เราจะต้องทำการกลับเครื่องหมายเปรียบเทียบด้วยนะครับ โดยเราพบว่า0หารด้วยลบ1นี้จะได้0เหมือนเดิมนะครับทำให้เราได้อสมการเป็นในวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2คูณกับ x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการลากเส้นจำนวนจริง
แล้วทำการลงขีดที่ค่า x เท่ากับตัวประกอบในแต่ละพจน์นะครับ นั่นก็คือที่ค่า x เท่ากับลบ2และที่ค่า x เท่ากับ1ครับ
แต่เนื่องจากว่าในนิพจน์ฝั่งซ้ายนี้มีตัวประกอบ x ลบ1 2ตัวนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราทำการลงบนเส้นจำนวนจริงนี้ เราจะต้องทำการขีดที่ค่า x เท่ากับ1
เพิ่มไปอีก1ขีดนะครับ
จากนั้นเราก็จะทำการใส่เครื่องหมายบวกไว้ในช่วง1ถึง infinity ทางด้านขวานะครับ
ส่วนช่วงระหว่าง1ถึง1นี้
เราก็จะใส่เป็นเครื่องหมายลบครับ แล้วก็ทำการใส่เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบตามลำดับครับ เมื่อเราทำการพิจารณาเครื่องหมายเปรียบเทียบของอสมการนี้ เราจะพบว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราทำการลากเส้นช่วงจำนวนจริง ซึ่งเป็นคำตอบของอสมการนี้ เราจะต้องทำการลากเส้นในช่วงที่เป็นบริเวณที่มีเครื่องหมายลบนะครับ นั่นคือคำตอบของอสมการนี้เราจะรวมที่ค่า x นั้นมีค่าเท่ากับลบ2ไปยังลบ infinity กับช่วงค่า1ไปยัง1หรือก็คือค่า1นั่นแหละครับ และเนื่องจากว่าเครื่องหมายเปรียบเทียบของอสมการนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับทำให้ค่าที่ขีดตัวประกอบนี้จะต้องรวมเข้าไปในเซตคำตอบด้วยนะครับ ฉะนั้นเซตคำตอบของอสมการนี้ก็คือ เปิดลบ infinity ปิดลบ2 union กับเซต1นั่นเองครับ
ต่อไปกรณีที่ 2
ถ้าเราพบว่าอสมการนี้เป็นอสมการที่มีเศษส่วน
เราจะเริ่มแก้อสมการนี้ด้วยการกำจัดตัวส่วนออกก่อนนะครับ
ด้วยการนำตัวส่วนกำลังสองมาคูณทั้งฝั่งซ้ายและขวาของอสมการนะครับ เนื่องจากว่าค่าใดๆยกกำลังสองนั้นจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับ การที่เราคูณทั้งสองข้างของสมการนี้จึงไม่ทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนครับ
เพราะเป็นการดำเนินการคูณด้วยจำนวนที่ไม่ใช่ค่าลบครับ
ซึ่งจากการคูณด้วยตัวส่วนกำลังสองนี้จะทำให้นิพจน์ฝั่งซ้ายนี้
ตัวส่วนจะหายไปนะครับ โดยเหลือนิพจน์ของตัวส่วนคูณกับตัวเศษนะครับ
นั่นทำให้ตอนที่เราเจออสมการเศษส่วนนะครับ
เราก็จะแก้เหมือนอสมการพหุนามปกติครับ โดยจะพิจารณาตัวประกอบจากนิพจน์ของตัวส่วนด้วยครับ
แต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ นั่นคือเราต้องนำเซตคำตอบของอสมการนี้มาหักลบกับกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากับ0ด้วยนะครับ
เพราะถ้าเรารวมคำตอบที่ทำให้ตัวเศษเท่ากับ0แล้ว จะทำให้นิพจน์ฝั่งซ้ายนั้นหาค่าไม่ได้ครับ เพราะตัวเลขใดๆนั้นหารด้วย0จะไม่นิยามครับ
ฉะนั้นถ้าเราทำการแก้อสมการหาเซตคำตอบได้แล้ว อย่าลืมหักลบคำตอบของค่า x ที่ทำให้ตัวส่วนเท่ากับ0ด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างนะครับ สมมติเรามีอสมการ
x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ4มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เราจะพบว่านิพจน์ฝั่งซ้ายนี้แยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการลากเส้นจำนวนจริง พร้อมกับขีดค่าที่ตัวประกอบ 3 กับ 4 นะครับ พร้อมกับลงเครื่องหมายบวกลบตามนี้นะครับ
โดยเราพบว่าอสมการนี้มีเครื่องหมายเปรียบเทียบเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ตอนที่เราทำการขีดช่วงจำนวนจริง ซึ่งเป็นคำตอบของอสมการนี้
บนช่วงบวก เราจึงเลือกขีดบนช่วง
3 ไปถึงลบ infinity และ 4 ไปยัง infinity นะครับ
และเนื่องจากว่าอสมการนี้มีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เราจึงต้องทำการรวมเซตคำตอบที่ x เท่ากับ 3 ด้วยนะครับ
ส่วนที่ค่า x เท่ากับ 4 นี้ เนื่องจากว่าอสมการนี้เป็นเศษส่วนนะครับ โดยมีตัวเศษเป็น x ลบ4นะครับ เราก็จะนำค่าตัวเศษนี้มาจับให้ไม่เท่ากับ0นะครับ
เราจะสามารถแก้อสมการนี้ได้เป็น
x ต้องมีค่าไม่เท่ากับ4นะครับ
ฉะนั้นเมื่อเราทำการพิจารณาหาเซตคำตอบของอสมการนี้ เราต้องหักที่ค่า x เท่ากับ 4 ออกด้วยนะครับ
ทำให้เซตคำตอบของอสมการนี้เป็น เปิดลบ infinity ปิด 3 union เปิด 4 เปิด infinity ครับ
และเพิ่มเติมกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือกรณีเมื่อเราพบว่านิพจน์นั้นไม่สามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ เราก็จะไม่นำนิพจน์นั้นมาพิจารณาหาช่วงคำตอบของอสมการนะครับ ก็สมมติตัวอย่างนะครับ เราเจออสมการเป็น x กำลังสองบวก 2x บวก 3 มากกว่า 0 นะครับ เราพบว่าตัวนิพจน์นี้เป็นสมการพหุนามกำลังสองนะครับ เราก็สามารถพิจารณา discriminant หรือการตรวจสอบว่าสมการพหุนามกำลังสองนี้แยกตัวประกอบได้อย่างไรนะครับ ก็คือจาก b กำลังสองลบ 4ac นะครับ เราจะพบว่าค่า a เท่ากับ 1 ค่า b เท่ากับ 2 และค่า c เท่ากับ 3 นะครับ เมื่อเราทำการแทนค่าเข้าไปนะครับ เราจะได้เป็น 2กำลังสองลบ4คูณ1คูณ3นะครับ ซึ่งเมื่อเราคำนวณจะได้เป็นค่าลบ8ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 0 นะครับ เราจึงพบว่านิพจน์นี้ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้นั่นเองครับ ทำให้เมื่อเราพิจารณาบนเส้นจำนวนจริง เราก็จะไม่ลงขีดที่ค่า x เท่ากับตัวประกอบนะครับ ซึ่งจะทำให้บนเส้นจำนวนนั้นไม่มีการแบ่งช่วงนะครับ ดังนั้นเราจึงลงเครื่องหมายบวกไว้เพียงช่วงเดียวครับ อีกทั้งเรายังพบว่าอสมการนี้มีเครื่องหมายเป็นมากกว่านะครับ ฉะนั้นเมื่อเราทำการขีดช่วงจำนวนจริง ซึ่งเป็นเซตคำตอบของอสมการนี้ เราก็จะทำการลากจากลบ infinity ไปยัง infinity หรือพูดง่ายๆ เซตคำตอบของอสมการนี้ ก็คือเซตจำนวนจริงนั่นเองครับ ก็สาเหตุที่เราไม่นำนิพจน์นี้มาพิจารณาหาช่วงคำตอบนะครับ เราก็สามารถพิสูจน์ได้จากการลองจัดรูปนิพจน์นี้ก่อนนะครับ โดยเราพบว่านิพจน์นี้ที่ตัว x ดีกรี1หรือพจน์ 2x นี้จะมี 2 เป็นสัมประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สูตรพหุนามกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ โดยเราจะพบว่า x บวก1ทั้งหมดกำลังสองนี้จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก 2x บวก1นะครับ ฉะนั้นในนิพจน์ x กำลังสองบวก 2x บวก3นี้ เราก็จะทำการแยกเลข3นะครับ ให้เป็นเลข1บวกกับเลข2ทำให้เราได้เป็น x กำลังสองบวก 2x บวก1บวก2นะครับ และเมื่อเราใช้สูตรสมการกำลังสองสมบูรณ์ เราจะได้เป็นในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองบวก2ครับ โดยเรารู้ว่าค่าใดๆยกกำลังสองนี้จะได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ฉะนั้นนิพจน์ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองบวก2นี้ จึงได้ค่าบวกเสมอนะครับทำให้เราสามารถมองนิพจน์นี้เป็นเหมือนค่าคงที่ตัวหนึ่งซึ่งมีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการย้ายนิพจน์นี้ไปหารฝั่งทางด้านขวาซึ่งเป็นเลข0 0 หารด้วยค่าที่เป็นบวกเสมอก็จะได้0ครับ เราจึงได้อสมการเป็น 1 มากกว่า 0 ซึ่งอสมการนี้จะเป็นจริงเสมอนะครับ ฉะนั้นเซตคำตอบของค่า x ที่ทำให้อสมการเป็นจริง ก็คือเซตของจำนวนจริงนั่นเองครับ เอาล่ะสำหรับวิธีการแก้อสมการแบบปกติก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการแก้อสมการแบบคร่อมช่วงนะครับ โดยอสมการแบบคร่อมช่วงนี้ จะเป็นอสมการซึ่งมีเครื่องหมายเปรียบเทียบมากกว่า 1 ขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับการแก้อสมการประเภทนี้ เราก็จะมีวิธีอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือแบบแรก เราจะทำการดำเนินการพร้อมกันทั้งฝั่งซ้าย ฝั่งตรงกลางและฝั่งขวานะครับ กับวิธีที่ 2 นะครับ ก็คือเราจะทำการแยกอสมการออกให้เหลือเครื่องหมายเปรียบเทียบเพียงตัวเดียว แล้วแยกแก้สมการเพื่อหาเซตคำตอบของอสมการที่แยกออกจากกัน ก่อนที่เราจะนำเซตคำตอบนั้นมาทำการ intersect กันนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างนะครับ สมมุติเรามีอสมการเป็นลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4น้อยกว่า 4 ครับ ก็สำหรับวิธีแรกก็คือการดำเนินการพร้อมกันนะครับ ก็เทคนิคนี้เราก็จะพยายามทำให้เหลือพจน์ที่มีตัวแปรเพียงพจน์เดียวนะครับ นั่นก็คือเราจะทำการคงพจน์ 2x ไว้ และกำจัดพจน์ 4 ไปก่อนนะครับ ซึ่งวิธีกำจัดนี้เราก็จะใช้ inverse การบวกของมันนะครับ นั่นคือเราจะทำการดำเนินการด้วยการบวกด้วยลบ4ทั้งอสมการพร้อมกันเลยนะครับ เราจะได้เป็นลบ2ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4ลบ4น้อยกว่า4ลบ4เราจะได้อสมการเป็นลบ6น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x น้อยกว่า0นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำการกำจัดสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ นั่นก็คือเลข 2 ด้วยการคูณด้วย inverse ของเลข 2 นะครับ ก็คือคูณด้วย1ส่วน2ทั้งอสมการ เราจะได้เป็นลบ6คูณด้วย1ส่วน2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x คูณด้วย1ส่วน2น้อยกว่า0คูณด้วย1ส่วน2ทำให้อสมการสุดท้ายเราได้เป็นลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่า0หรืออสมการนี้มีเซตคำตอบคือปิดลบ3เปิด0นั่นเองครับ ก็สำหรับวิธีที่ 2 ในการแก้อสมการนี้นะครับ ก็คือการแยกอสมการให้มีตัวเปรียบเทียบตัวเดียว แล้วค่อยนำมา intersect เซตคำตอบกันนะครับ ก็อสมการนี้เราสามารถแยกอสมการได้เป็นลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4กับอสมการ 2x บวก4น้อยกว่า4นะครับ ก็อสมการเหล่านี้เราก็สามารถทำการแก้แบบปกติได้เลยนะครับ ก็สำหรับอสมการลบ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x บวก4นี้ เมื่อเราทำการแก้เราจะพบว่าเซตคำตอบคือปิดลบ3เปิด infinity นะครับ ส่วนอสมการ 2x บวก4น้อยกว่า 4 เราจะแก้ได้เป็น x น้อยกว่า 0 หรือเซตคำตอบคือเปิดลบ infinity เปิด 0 นะครับ เมื่อได้เช่นนี้แล้ว เราก็จะนำเซตคำตอบของ 2 อสมการนี้มา intersect กันนะครับทำให้เซตคำตอบของอสมการที่แท้จริงคือ ปิด 3 เปิด 0 เหมือนกับวิธีแรกที่เราทำการดำเนินการพร้อมกันเลยนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ ก็คือกราฟของอสมการ ก็สมการที่มี 2 ตัวแปรนะครับ เราสามารถนำมาเขียนเป็นกราฟได้นะครับ เช่นเดียวกันกับอสมการที่มี 2 ตัวแปร เราก็เขียนกราฟได้เช่นกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าคำตอบของอสมการนี้เป็นเซตคำตอบนะครับทำให้เมื่อเราทำการวาดกราฟนี้ เราจะต้องมีการแรเงาด้วยนะครับ เพื่อเป็นการรวมค่า x กับ y ที่สอดคล้องกับอสมการนะครับ ก็สมมุติเรามีอสมการ y มากกว่า x กำลังสองนะครับ ก็สำหรับการวาดกราฟอสมการนี้ เราก็จะเริ่มจากการร่าง โดยมองว่าอสมการนี้เป็นสมการนะครับ ก็คือเราจะทำการวาดกราฟ y เท่ากับ x กำลังสองซึ่งเป็นกราฟพาราโบลานะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาพิจารณาเครื่องหมายเปรียบเทียบของอสมการนะครับ เนื่องจากว่าใช้เครื่องหมายมากกว่า
ฉะนั้นค่า x y ที่ผ่านเส้นกราฟนี้จะต้องไม่ถูกนำมารวมในเซตคำตอบครับ แต่เราจะวาดด้วยเส้นประแทน เพื่อบ่งบอกขอบเขตของกราฟก่อนที่เราจะแรเงาครับ
โดยหลักในการแรเงานะครับ เราก็จะทำการสมมุติค่า x y ชุดหนึ่งนะครับ
แล้วลองนำมาแทนค่าในอสมการดูนะครับ
ถ้าพบว่าเป็นจริง ชุดพิกัดค่า x y นั้นก็จะต้องถูกรวมเข้าไปด้วยนะครับ สมมุติพิกัด0ลบ1นะครับ เมื่อเราทำการแทนค่าเข้าไปในอสมการ เราจะได้เป็นลบ1มีค่ามากกว่า0กำลังสองซึ่งเราจะพบว่าอสมการนี้ไม่เป็นจริง เราจึงไม่ทำการแรเงาในส่วนอาณาบริเวณที่มีชุดพิกัดนี้นะครับ กลับกันถ้าเราทำการสนใจที่พิกัด 0 2 เมื่อเราทำการแทนค่าเข้าไปในอสมการ เราจะได้เป็น 2 มากกว่า 0กำลังสองนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าอสมการเป็นจริง ฉะนั้นกราฟของอสมการนี้ เราก็จะทำการแรเงาในส่วนอาณาบริเวณที่อยู่เหนือเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองโดยที่เราไม่รวมค่า x y ที่กราฟ y เท่ากับ x กำลังสองนั่นเองครับ
และนี่ก็คือสรุปทั้งหมดของวิดีโอครั้งนี้ครับ
ก็สำหรับเรื่องอสมการก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ